Put a little dirt on 'em.
เฮ้ยคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นบ่หำน้อยที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่แนะนำมาเล่นตามหรือทำตามเด็ดขาด เข้าใจไหมฝากไว้คิด มันไม่ดีนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ เอาเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับอยู่กับผมในช่องตะวันเจศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าตาของเกมมาจองเวสองนะครับในวันนี้ก็มาจองเวมาเล่นอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคก็ถ้าเกิดอ่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาใหม่ถ้าเกิดยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ กับช่องของผมด้วยนะครับอ่ะโอเคก็ถ้าเกิดอ่าชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์กันด้วยนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับโอเคมาในวันนี้ก็มาอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์กันอีกแล้วนะครับโอเคมาดูกันในกลุ่มนิดนึงนะครับสำหรับในวันนี้โอเค มา ขึ้นกลุ่มให้ดูเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับโอเคในวันนี้นะครับก็มีคุณ เอ เอ็น จี Spin นะครับได้แจ้งเกมเข้ามาหกเกมตามนี้นะครับก็จะมีเกม Lucky Nico นะครับ อ่าเกมอะไรวะเกมนี้ผมชอบลืมนะแล้วก็กนิชานะครับ อ่าเคียวพัตตาสาวถ้ำแล้วก็มาจองเวนะครับคุณผู้ชมโอเคก็หกเกมตามนี้นะครับสำหรับ ในวันนี้ก็มีคนแตกอยู่นะเกมแมวนะครับเห็นไหม พันกว่าบาทนะครับโอเคก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มบุญธรรมของเรานะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาดูกันได้เลยนะครับโอเค มาในวันนี้นะครับ กลับมาจองเวสองถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะครับโอเคมาจัด ไปเลยครับ อ่าโอเคมาคุณผู้ชมก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ก็ เอาทุนมาหกสิบสี่บาทนะครับมาจัดกันในทุนน้อยๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้โอเค ก็เริ่มเบ็ดน้อยๆกันไปก่อนนะครับเบ็ดน้อยสุดเลยนะ สี่บาทนะครับสำหรับจองเว ผมรู้สึกว่าผมเล่นทุนน้อยแล้วแบบว่ามันได้กำไรดีนะครับผมก็เลย เล่นทุนน้อยๆอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับมาจองเว มันมีโอกาสได้กำไรสูงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นเกมที่แตกดีนะแล้วก็เล่นสนุกด้วยนะครับ กลับมาจองเวเออไปดีครับ วาย สาม จังหวะนี้อืมสี่สิบห้าครับสวยงาม ต่อเปล่าไม่ให้ด้วยอ่าโอเคยังได้อยู่นะครับ โอเค Y โหไม่จ่ายนะครับ Y เอช เค โอเคมาเพิ่มเบ็ดสิบสองไปเลยนะครับ ตื้อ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 เออเหลียงเป้ไปดิสิบสี่บาทอืมไปต่อครับ วายจ่ายไหมเออนั่นแหละสี่สิบห้าครับสวยงาม เรียบร้อยเก้าสิบหกบาท โอ้จากทุนหกสิบสี่ครับตอนนี้ตีขึ้นมาร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ เออเอาดิ อุ้ย scatter ว่ะคุณผู้ชมลุ้นได้หรือเปล่าให้ไหมโอ้โห ไม่ให้นี่ครับลงหรือเปล่าโอ้โหไม่ลง แม่ถ้าเกิด scatter ให้ตั้งแต่ต้นเกมนี่คือแบบว่า <laughs> ดีมากเลยนะครับ แต่แม่งไม่ได้นะ โอเค ผมไม่ได้เติมนะครับในวันนี้ เหลือเศษไว้ใน ในเว็บนะครับ หกสิบสี่บาทนี่แหละ ดีว่าเมื่อวานผมเล่นแล้วคือแบบว่าผมถอนไม่หมดนะครับ วันนี้ก็จัดกันในช่วงเวลาโบนัสไทม์สักหน่อย ก็ สำหรับตัวเกมมาจองเวนะครับก็เหมาะสมสำหรับคนทุนน้อยนะครับ ใครที่ทุนน้อยๆก็สามารถเล่นได้นะ สำหรับตัวเกมนี้แตกง่ายดีนะครับ รับรองเลยผมรับรองให้เลยว่าเกมนี้แตกโคตรดีเพราะว่าผมเล่นมาทุนน้อยเนี่ย สามสี่ รอบแล้วนะครับ มันแตกดีมากเลยนะ รอบนั้นก็ ทุนเท่าไหร่วะเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับแตกมาเป็นหมื่น ซึ่งมันดีมากเลยนะ โอ้ยแปดร้อยเย็ดเคเฮ้ย เอาดิเป็นไงล่ะครับอืมแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดเอาเรื่องว่ะ ตีขึ้นมาพันกว่าบาทแล้วนะครับตอนนี้ เบสสิบสองแตกแปดร้อยเอาเรื่อง โอ้โหเป็นไงล่ะผมบอกแล้วนะครับปาจองเวนี่คือแบบว่า โคตรจะแตกดีนะครับในช่วงนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครที่เล่นอยู่นะครับหรือว่าไม่รู้จะเล่นเกมอะไรนะก็แนะนำเลยนะครับมาจองเวสอง แตกดีจ่ายดีด้วยนะครับแต่ว่าใครนะครับที่อยากลองอยากเล่นนะก็อย่าเลยนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้ สำหรับใครที่เล่นอยู่ก็ ผมก็แนะนำให้เกมนี้เลยนะครับ เพิ่มเบสสี่สิบไปเลยมา สี่สิบไปเลย ไหนๆเราก็ได้กำไรแล้วนะครับเพิ่มเบสหนักๆแม่งเลย ผมชอบแบบว่าถ้าเกิดได้กำไรแล้วเนี่ยผมชอบเพิ่มเบสหนักไปเลยนะเพราะว่ามันมีโอกาส แตกอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดแตกเนี่ยมันแตกหนักนะ ก็เสี่ยงเสี่ยงไปเลยนะครับได้ไม่ได้ว่า ได้ไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ โอเค อุ้ย scatter อีกแล้วครับจังหวะนี้ให้หรือเปล่า อุ้ยเรียบร้อยครับสามตัวเอาดิ เฮ้ย เข้า free spin เฉยครับ เรียบร้อย bet สี่สิบด้วยเอาดิ เออมา เอาว่ะ สิบ free spin ครับมาดู โอ้โหสำหรับมาจองเวหนึ่งนะครับผมยังไม่มีโอกาสได้เล่นให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะ ก็ไว้มีโอกาสผมจะ มาเล่นให้ดูก็แล้วกันนะครับสำหรับมาจองเวหนึ่ง ห้าร้อยหกสิบครับปาไป เอาเรื่อง พันกว่าบาทครับตอนนี้ เออเอาดิ ให้เปล่าไม่ให้ อย่างเงียบแบบนี้สิ เออนั่นแหละโอ้ยสามร้อยวายสามแถวโอ้ยแปดร้อย เฮ้ย วายมาอีกยังไง เรียบร้อยดิครับจังหวะนี้เน้นๆเท่าไหร่ พันสาม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เย็ดเค เอาเรื่องจัด อีกหนึ่งครับ โอเคสวย จ่ายหรือเปล่าน้อง โอเคไม่ให้ครับ สุดท้ายแล้วมา สุดท้ายแล้ว ยังไงล่ะเออ ได้อยู่แล้ววายหนึ่งขีดเออสวยงาม ต่อสวยอุ้ยสี่ร้อยโอ้โหวายดอกนี้อืมร้อยยี่สิบครับ โอ้โหหกร้อยเก้าสิบสอง เรียบร้อยครับก็จบไป สองพันเจ็ดครับ รางวัลรวม โอ้โหเอาเรื่องว่ะ จากทุนหกสิบสี่ครับตอนนี้ตีขึ้นมา สามพันสี่ เช็ดเค เฮ้ยมันแตกดีจริงๆนะครับ เอาไงดี ผมนี่ยิ้มเลยเย็ดเคพูดอะไรไม่ออกนะครับโอ้โห แตกดีมากเลย ก็อย่างว่าแหละมาเล่นต่อเลยนะครับ ก็จัดกันในช่วงเวลาโบนัสไทม์ด้วยนะ โอกาสแตกมันมีสูงอยู่แล้วนะครับ ในช่วงเวลาโบนัสไทม์ เวลาผมเล่นนะครับผมก็ชอบมาเพิ่ม bet หกสิบเลยนะผมก็ชอบเล่นแบบว่าในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาสหรือว่าเปอร์เซ็นต์นะแตกให้เราสูงนะครับ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับบางคนก็มีได้มีเสียกันบ้างนะคนในกลุ่ม อยู่ที่ดวงของเรานะครับ โอเค ถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มของเรานะครับตอนนี้ก็มีด้วยกันสี่กลุ่มนะสำหรับกลุ่มวัฒนธรรมของเรานะครับก็ถ้าเกิดสนใจอยากจะเข้านะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะ โอเค สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กับ ช่องผมด้วยนะ โอเค ถ้าเกิดใครที่กดแล้วนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคุณผู้ชม ก็ถ้าไม่มีพวกท่านนะครับก็ไม่มีผมทุกวันนี้นะเออก็ขอบคุณมากเลยนะ ก็ ช่วยกันเป็นกำลังใจอยู่ด้วยกันไปยาวๆนะครับ มาเพิ่มเบ็ดร้อยไปเลยคุณผู้ชม ไหนๆก็ไหนๆละไปมา สามพัน กว่าบาทละ เอาให้หนักไปเลย ผมเสียดายนะมันพูดภาษาจีนนะครับผมก็แปลไม่ออกด้วยนะ ใครที่ฟังออกก็ช่วยแปลให้ผมแล้วก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับโอเคมา scatter อีกแล้วครับ bet ร้อยด้วยเอาดิจะเข้าหรือเปล่ามาแถวสุดท้ายแล้วว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนโอ้โห ไม่ให้ครับเย็ดเค เฮ้ยอยู่ข้างบนตกลงมาอ้าวเรียบร้อยดิครับ มาแบบนี้ เรียบร้อยครับเข้า bet ร้อยซะด้วยเย็ดเคเอาดิ มารอบนี้ครับ โอเค จะได้เท่าไหร่ โอ้ยเจ็ดร้อยหกสิบบาทเอาวะ เรียบร้อยครับปาไปเก้าร้อย มันดีตรงที่มีมังกรเลื่อนขึ้นนี่แหละนะครับสำหรับมาจองเวสอง ผมไม่เครียดแล้วในวันนี้ผมได้กำไรแล้วยังไงผมก็ได้แล้ว จากทุน หกสิบสี่เนี่ยตีขึ้นมาตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย สี่พัน นะครับ สี่พัน กว่าบาท โอเคอีกหนึ่ง ไม่ให้รอบสุดท้ายครับว่าไง รอบสุดท้ายไม่ให้เย็ดเคโอเคครับก็จบไปได้มา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับเงินรางวัลรวม โอ้โหกำไรเท่าไหร่เนี่ยเนี่ย กำไร เกือบ สี่พัน เลยนะครับกำไรถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่รวม ไม่รวมทุนนะครับถ้าเกิดรวมทุนก็ สี่พันห้าสิบสอง บาทนะครับคุณผู้ชม เอาไงดีจะเล่นต่อหรือพอแค่นี้ ขอคิดแป๊บหนึ่งนะ ผมก็ว่าได้กำไรเยอะแล้วนะขนาดเนี้ย โอเคตัดสินใจแล้วกันมาไม่เล่นต่อแล้วนะครับก็ขอพอไว้เท่านี้แหละนะครับได้กำไรขนาดนี้จากทุนหกสิบสี่ผมย้ำเลยทุนแค่หกสิบสี่บาทนะครับดูกำไรที่ผมได้มาคุ้มขนาดไหนในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับโอเคก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์นะใช่ก็กดแชร์กับผมด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคสนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มโบนัสไทม์ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับโอเคเจอกันใหม่ไปแล้วครับ